ได้เลย แม่ตั้มรีบตอบ ฟ้าอย่าใจอ่อนเด็ดขาด เธอคือเมียเขา เธอชนะแล้ว อย่าทำให้มันพังเพราะอารมณ์สิ แต่ถ้าเขาไม่มีความสุขล่ะคะ ถ้าความรักที่เขาทิ้งไว้ มันยังหลอกหลอนเขาทุกวันล่ะ ฟ้าจะทำยังไง อย่าพูดมาก ความรักน่ะ สร้างไม่ได้ แต่สถานะสร้างได้ เธอได้ทุกอย่างแล้ว อย่างโง่ทิ้งไปนะ บางทีคนแพ้อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่เดินจากไป แต่อาจเป็นคนที่ต้องอยู่ทั้งที่รู้ว่าใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วต่างหาก เธอชนะแล้ว เขาอยู่ข้างเธอ ไม่ต้องสนใจหัวใจเขา สนแค่สิ่งที่คนอื่นเห็นก็พอ แต่ฟ้าต้องใช้ชีวิตกับเขานี่คะ ไม่ใช่คนอื่น ฟ้าไม่อยากเป็นแค่ผู้ชนะในสายตาคนอื่น แต่พ่ายแพ้ในหัวใจตัวเอง แม่ตั้มเริ่มโกรธ ฟ้าฟังในสิ่งที่แม่พูดก็พอ เสียงก้องเหมือนฟ้าสะดุ้งตื่นจากฝัน แต่ฟ้าอยากเป็นเจ้าสาวจริงๆค่ะแม่ ไม่ใช่เจ้าสาวที่แย่งครอบครัวของใครมา ไม่ว่าฟ้าจะเถียงยังไง แม่ตั้นก็ทำให้ฟ้ากลับมามั่นใจ และฟ้าเดินออกมาอย่างแน่วแน่
ปล่อยมือทั้งที่รัก เพราะรู้ว่ารักมันไม่เคยชนะคำว่าเหมาะสมได้เลย พิมพ์อวยพรเสร็จก็พาลูกเดินออกจากงานทันที ส่วนตั้มรีบตามไป พิมพ์ รอด้วย อย่าเพิ่งไป ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม พิมพ์ไม่หันกลับไปแล้วพี่ เพราะพิมพ์รู้ดีว่าข้างหลัง มันไม่มีอะไรเหลือให้พิมพ์อีกแล้ว มีแต่ภาพที่พิมพ์ไม่ควรยืนอยู่ในนั้นตั้งแต่แรก ไม้ได้ยินแบบนั้นก็หันมาถามแม่ แม่ เราจะไปไหน เราจะไม่กลับบ้านหรอ พิมพ์รีบอธิบายให้ลูกฟัง เราจะไปเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่มีใครพรากเราไปจากกันอีก ซึ่งหนูจะได้เห็นแม่ ยิ้มโดยไม่ต้องกลั้นน้ำตาเหมือนที่ผ่านมา ตั้มรู้สึกผิด แล้วพูดกับพิมพ์ต่อ พิมพ์ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เคยรัก เคยเชื่อ เคยยืนอยู่ข้างคนที่ไม่มีอะไรแบบผม พิมพ์เองก็ขอบคุณพี่เหมือนกัน ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้พิมพ์เชื่อว่ารัก มันสามารถชนะทุกอย่างได้ แม้จะผิดหวังก็ตาม พี่ไม่มีอะไรจะพูด นอกจากคำว่าขอโทษ พิมพ์ พี่ขอโทษ พี่เสียใจ เสียงขาดหาย ราวกับไม่มีแรงจะพูด พี่ไม่จำเป็นต้องขอโทษ พิมพ์เข้าใจทุกอย่าง ว่ารักก็ยังแพ้คำว่าเหมาะสมอยู่ดี
เพราะในโลกความเป็นจริง
ความรักมักจะพ่ายแพ้ความเหมาะสมเสมอ มายเห็นแม่น้ำตาคลอ ก็ปลอบ แม่ อย่าร้องนะ หนูอยู่ตรงนี้กับแม่เอง แม่ไม่ร้องแล้วลูก เพราะแม่ยังมีหนู และแม่จะไม่ยอมเสียหนูไป เหมือนที่เคยเสียพ่อหนูไปอีกแล้ว พูดจบพิมพาลูกเดินออกมาด้วยรอยยิ้ม ส่วนตั้มหน้าเศร้า แต่ฟ้ายิ้มดีใจในงานแต่งตัวเอง เธออวยพรให้เขามีความสุขทั้งที่ตัวเองยังร้องไห้อยู่ข้างใน รักแท้มันไม่เคยแพ้ใคร นอกจากคำว่าไม่เหมาะสม